นี่ก็คือเครื่องดื่มจากผลไม้ไทยนะครับ เราก็ได้นำมาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าโดยบริษัท Kirin นะครับ บริษัทนี้เพิ่นก็สิเสาะหานะครับเอ่อผลไม้หรือว่าพืชผักอิหยังที่จะนำมาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับแล้วก็อาหารนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้ก็ถูกเลือกนะครับมาเอ่อเป็นผลไม้ของไทยนี่ครับ ถ้าเบิ่งตามรูปนี่ก็สิเป็นเอ่อลิ้นจี่นะครับ ภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้นไลจิเพิ่นว่านะครับ ซึ่งไทยคือดาโมโนะนะฮะผลไม้ของไทยนะครับ เราเพิ่นก็ได้นำวัตถุดิบมาแล้วก็มาปรุงแต่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มาเป็นเครื่องดื่มนะครับของเอ่อ Kirin นะครับลิขสิทธิ์ Kirin แต่ว่ารสชาติเป็นลิ้นจี่นะครับ วันนี้เพิ่นก็สิเขียนอธิบายไว้นะครับเซไคโนะจิกินคาระนะครับก็คือโลกนะครับจากทุกมุมโลกมาแล้วก็มาผลิตนะครับอืมอันนี้ก็อธิบายไปนะครับอืมว่าอ่าเป็นผลไม้จากประเทศไทยเนาะนะครับอืมมาทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุงแต่งนะครับ กลายเป็นเอ่อเครื่องดื่มให้ทุกคนได้ดื่มนะครับ แล้วก็มาเป็นเอ่อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อาหารนะฮะก็กำหนดวันหมดอายุชัดเจนนะครับ สองพันยี่สิบหก เดือนสองนะครับอืมเพิ่นก็ได้นำมานะครับต่อยอดนะครับ นี่ก็คือเครื่องดื่มรสลิ้นจี่นะครับ จากผลไม้ไทยนะครับอืมให้พี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งการต่อยอดของเขาเจ้านะครับ